งานเรียบร้อยแล้วครับ ลูกน้องผมลักพาตัวชันกากุนทรามาแล้ว
ดี จัดการชันก้า แต่อย่าทำให้เขาทรมานนะ เข้าใจไหม
ได้ครับ
ชันกาฉันไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่คุณทำให้ฉันไม่มีทางเลือกอื่น คุณจะพาวินายักกับสิทธิ กลับเข้ามาและฉันจะไม่มีวันยอมเด็ดขาดเลยฉันไม่ยอมให้สิทธิเข้ามาในบ้านหลังนี้ฉันต้องการจะพาอุรวสีกลับมาแค่เธอเท่านั้น เธอตั้งท้องลูกของรุทธาอยู่ ฉันจะต้องพาเธอกลับมาที่บ้านหลังนี้ให้ได้
ป้าคะ รู้ไหมคะว่าลุงอยู่ที่ไหน สิทธิบอกว่าเขายังไม่ถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
อะไรนะ
เออเออ
ยังไม่ถึงอีกงั้นเหรอแต่เขาออกไปตั้งสองชั่วโมงแล้วนะ
เออป้าครับป้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับป้าผมจะไปโรงพยาบาลก่อน ปราจีกับสิทธิคงเป็นกังวลมาก
โอ้พระเจ้า
วินุ นายอยากพาฉันกลับบ้านไม่ใช่เหรอฟังนะฉันพร้อมแล้ว เราจะกลับไปด้วยกัน แต่ใช่นายจะต้องทำตามที่ฉันบอกก่อนนะโอเค ฉันแน่ใจนะแน่ใจว่านายจะต้องหายดีฉันกำลังรอพ่อ พอพ่อมาถึงเราจะกลับบ้านด้วยกันนะฮะ ทำไมพ่อยังไม่มาอีกนะ ฉันจะถามปราจี
ไม่มีใครรู้ว่าลุงอยู่ที่ไหนเขาหายตัวไป และสิทธิลุงก็ไม่รับสายป้าด้วยนะโทรศัพท์เขาดังแต่ไม่มีคนรับสายเลย ฉันถามเพื่อนของลุงแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ไหนเลย
พ่อหายไปไหนกันแน่นะ ฉันว่ามีอะไรผิดปกติแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ใครพาฉันมาที่นี่ ปล่อยฉันนะ เฮ้ย เอาโอ้โอ้ โอ้ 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 ปล่อยฉันนะ ทำไมต้องมัดฉันด้วย กล้าได้ยังไงที่ลักพาตัวฉันมาเนี่ย
จริงเหรอ ฉันกากุนทรา คุณเทียบกับเจ้านายเราไม่ได้เลยละ
ใครเป็นเจ้านายของแก มันเป็นใคร
<laughs> นายโชคดีนะชันกา ที่เจ้านายเราใจดีมาก เราถูกสั่งห้ามว่าอย่าทำร้ายนายเด็ดขาดไม่งั้น อย่ามาขึ้นเสียงแบบเมื่อกี้อีก และจริงสิ นายจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้อยู่ไปเงียบๆนะ จนกว่างานจะเรียบร้อยเอาละ นั่งกินถั่วนี่ไปซะ <laughs>
อุรวาสีอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่
ผู้หญิงคนนั้นดูถูกเธอและก็ใส่ร้ายเธอแต่ว่า ฉันไล่มันออกจากบ้านไปแล้ว
แต่พี่สิทธิอุรวสี
ฉันรู้หล่อนอยู่ในคุกแต่ผู้หญิงเจ้าเล่ห์อย่างอุรวาสีจะต้องหาทางออกได้แน่ พอไล่หล่อนออกจากบ้านหล่อนจะต้องแก้แค้นแน่
สิทธิ เราจะทำไงดีอะฮะ ฉันจะแจ้งตำรวจก่อนดีไหม
ไม่ราชบีนี่เป็นศึกระหว่างอุรวาสีกับฉัน ฉันมีศึกสุดท้ายที่ต้องสู้ และนี่ จะเป็นศึกสุดท้าย ฝากวินายักษ์ด้วยนะเดี๋ยวฉันกลับมารู้ไหม
ได้สิทธิ
จะกินหรือไม่กิน ถ้าท้องฉันก็เลยทำซับซีมาให้เธอรีบๆกินซะ
ฉันอ้วกตั้งแต่เช้าแล้วฉันไม่อยากกินอาหารจืดๆแบบนี้ ฉันจะไม่กินอาหารบ้านนี่หรอก
งั้นเหรอ ที่นี่ไม่มีอาหารห้าดาวให้กินหรอกนะเรื่องมาก
ฉันกาทำให้ฉันเป็นแบบนี้ฉันจะไม่ยกโทษให้
เธอกำลังพูดถึงใครเหรอ?
สิทธิเธอเธอเองเหรอฉันรู้ว่าเธอจะต้องมาฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องมาช่วยฉัน ฉันยอมรับนะว่าฉันทำผิดไปอ่ะฉันเสียใจ ฉันเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำลงไปแต่ลูกฉันไม่ได้ผิดนะ ลูกฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยสักหน่อยอ่ะฉันอยู่ที่เนี่ยฉันต้องทนทุกข์และลูกของฉันก็ด้วยเหมือนกันเขาต้องทรมานมากได้โปรดประกันตัวฉันออกไปทีเถอะนะฮะนะ สารวัตรคะ ช่วยบอกฉันทีว่าฉันต้องเซ็นตรงไหนอะ
ฉันไม่ได้มาประกันตัวเธอ ฉันอยากถามอะไรเธอหน่อย อุรวาสีพ่อหายตัวไปได้สามชั่วโมงแล้วเธออยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่าบอกมา
นี่เธอพูดอะไรของเธอก็หายไปไหนฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
เลิกพูดจาเหลวไหล ฉันรู้ดีว่าเธออยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ บอกมาฉันจะถามอีกครั้งพ่ออยู่ไหน
นี่ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าพ่ออยู่ไหนฉันอยู่ในคุกนะฉันคิดว่าเธอเจอ
อ๋อเหรอ มีใครอีกที่รู้เรื่องนั้น ฟังนะอุรวาสีฉันรู้พ่อไล่เธอออกจากบ้านและแจ้งจับเธอ เธอจะต้องแก้แค้นเขาเธอต้องลักพาตัวเขาฟังนะบอกมาว่าพ่ออยู่ที่ไหน
และถ้าฉันถามเธอบ้างล่ะ สารวัตรคะ เธอเป็นคนสุดท้ายที่คุยกับชันกาฉะนั้นเธอจะต้องรู้ว่าชันกาอยู่ที่ไหน ไม่อย่างนั้น ชันกาก็คงจะบอกเราไปแล้ว
แม่คะแม่พูดอะไร หนูยอมรับว่าหนูคุยกับพ่อแต่พ่อบอกหนูว่าเขาจะถึงโรงพยาบาลในอีกครึ่งชั่วโมงนะ สามชั่วโมงผ่านไปแล้วเรายังไม่ได้ข่าวเลย สารวัตรรบกวนช่วยตามหาพ่อให้เราด้วยค่ะ
โอ้พระเจ้า ถ้าตำรวจเริ่มสืบแล้วก็ ฉันจะต้องเดือดร้อนแน่เลย
ฟังนะ คุณกุนทราหายตัวไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก เราจะพยายามตามหาเขาอย่างเต็มที่ฉะนั้นผมจะขอคุยกับคุณก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
มากับผมเลยอืม
ฉันควรจะยิงให้ตรงเป้า สิทธิจะต้องถูกกล่าวหาที่ชันกาหายตัวไป อุราวสี ดูสิ ดูนี่ฉันเอาปลาราใส่ในคีแล้วก็มะนาวดองมาให้เธอนะ
เออแม่คะลูกหนูจะต้องลำบากถ้าได้กินอาหารในนี้อะค่ะ
อย่าห่วงไปเลยเธอไว้ใจฉันแล้วกันฉันจะไม่ยอม ให้เธออยู่ในนี้นานนักหรอกฉันจะพาเธอออกไปให้เร็วที่สุดนะ
แม่รีบๆทำเลยนะคะเออ จริงสิแม่จะช่วยหนูออกไปได้ยังไง
ตอนนี้ ได้เวลาที่ฉันต้องเล่นเป็นคนสำคัญที่สุด ยังไงซะความฝันของฉันใกล้จะเป็นจริงแล้ว ฉันจะต้องเตรียมทรัพย์สมบัติให้กับหลานของฉัน